พัชชาหาบ้านให้ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านเดี่ยวคลองหลวงคลอง4ใกล้โรงเรียนสวนกุหลาบรังสิตแค่ไม่กี่ก้าวค่ะ หมู่บ้านศุภาลัยบุรี บ้านหลังนี้มี MOU กับโรงเรียนสวนกุหลาบรังสิตมีโควต้าลูกบ้านเข้าเรียนได้ง่ายกว่า บ้านหลังนี้นะคะ มีพื้นที่ทั้งหมด 55 ตารางวา 4 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ จอดรถในบ้านได้ถึง 3 คัน มีห้องนอนชั้นล่างเหมาะกับผู้สูงอายุ หรือทำเป็นออฟฟิศก็ได้ค่ะ รีโนเวทใหม่ทั้งหลัง ระบบน้ำไฟกระเบื้องสุขภัณฑ์ใหม่ ใช้สีโจตันเช็ดล้างทำความสะอาดได้ เปลี่ยนประตูหน้าต่างใหม่ทั้งหลัง ลงเสาเข็มคอนกรีตเสริมเหล็กให้แข็งแรงสุดๆ ทำเลดีมาก ใกล้ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต โรงพยาบาลธรรมศาสตร์ เปาโล สวนสนุกดรีมเวิลด์ มอธรรมศาสตร์ ตลาดสดเซเว่นอีเลฟเว่นหรือ CJ ใกล้ทางด่วนบางปะอินชลบุรีด้วยนะคะ ของแถมเราจัดเต็มค่ะ ปั๊มน้ำแท้งน้ำม่านทั้งหลัง เตาแก๊ส หูดูดควัน ฟรีทุกค่าใช้จ่ายวันโอน ปรึกษาสินเชื่อฟรี โทรหรือแอดไลน์ได้ที่ 0814679969 มองหาบ้านในฝัน ทำเลตรงใจ ราคาที่ใช่ พัชชาหาให้ค่ะ